i Gracias. God. Yeah.

च यो अनितस्य अपत् च यो उपकाने सयापक् च यो पुरेचा चप พระคุณเจ้าจากวัดวัดพรอคระนหลายส่วนปรกพิธำเช่นกับดีเช่นเช่นนล้นแับนั้นลำรับต่อไปจะเป็นการเทวายกับียพันธ์น่นแทนจุปัตยในประการดุสวนกับนั้นวันในภาคกบวยซ่องพ่นนาอันนั้นวันเป็ตพันนั้นลำดับที่นึ่ง คุณพิมพ์นาุคุณนางเศร้าสรุตา